ครับเราก็มาอยู่ใน map วิวโบทอันนี้คือรหัสเก่าเอ้ยรหัสกาก ก็คือผมจะทำคลิปแบบกากไปเทพอ่ะแบบสายฟรีอ่ะ ลดเสียงมาประมาณสัก หนึ่งก็แล้วกันเนี่ยมันมีเสียงเพลงมานะ ก็กากไปเทพก็ จะประมาณนี้ ก็คือเป็นตัวกากๆอ่ะแต่ผมใส่โค้ดนะก็เลยมีพวกเค้กอะไรแบบทำบั๊กได้ ประมาณนี้ ผมจะหาบล็อกกาวอ่ะแต่ผมจะไม่ทำ quest จะทำในวันแบบวันไหนอ่ะ เนี่ยบล็อกเนี่ย เฮ้ยเก้าอี้มาดิ มาแล้วครับเก้าอี้ นั่งแล้ว แล้วให้เราไม่ใส่เอา ที่จริงมันต้องใช้บล็อกกาวแต่ใช้บล็อกเค้กก็ได้แค่บล็อกเดียวครับ แล้วก็เอาตัวที่อัน50อ่ะแต่ก่อนมัน150อ่ะนะใส่ไว้แล้วก็ลบเก้าอี้ เอ้ยกูลืมปิด answer box ชิบหาย ปิด answer box ไว้นะครับ แล้วก็เก้าอี้ นั่งโอเค ดูถ้าในมือถือทำตามเลย ก็คือนี่ผมอยู่สีเหลืองอ่ะ เก้าอี้ไม่ลบเสยเสย ไม่ต้องโกรธนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปกันเลย ขอไม่มีด่านในตัวพิกเซลที่มันยิงเลเซอร์ขอไม่มีนะ แล้วผมก็จะผ่านแบบสบายสบาย อันนี้เพิ่งจะ ได้มาเล่นนะยังไม่มีบล็อกทองเลย ถ้าใครเข้าเกมวันไหนก็ได้ คุณจะได้รับอันนี้เลย จะ พุ มันเป็นงานเทศกาลของสหรัฐมั้งไม่รู้ของเกมของเขาอะประเทศของเขาอะ นั่นแหละแล้วก็จะได้พุมาสามอันแล้วก็มาจุดเล่นนะครับ คอยไม่มีเถอะ เนี่ยเกลียดด่านที่พวกโบลิ่ง เบสบอลกูไม่ผ่านแน่ นี่คือรหัสกลางไม่มีอะไรเทพเลย เพิ่งจะสร้างไอดีมาแต่ นั่นเหี้ยเอ้ย ต้องขึ้นแล้วต้องขึ้นแล้ว คือแบบให้สูงๆเลย มันจะยิงไม่โดนเราเนาะ แบบสูงๆเลย ขออนุญาต 3 นาทีแล้ว คือแบบบนหลังคาแหละ สูงๆแหละ เราจะข้ามด่านนี้ไป ผมไม่เอาอยู่แล้ว ด่านเนี่ย โอเค ผมยังไม่เข้ากลุ่มนะ มันยิงแล้ว เอาแล้ว มีคนลงใต้เหรอวะ ใช่ มีคนอยู่ด่านใต้ครับ อ้าว สุดแล้ว โอ้ ด่านนี้ไม่เป็นไรพวก ก็ลงนะครับ ลงเลย ไม่ต้องลงอ่ะ เวลาลงมันช้า ถ้าไม่มีลูกอมอ่ะ
ผู้ใด
โมโห มันคือผู้ใด สู้ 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 เออ บ่ต้องไปคุยกับมันหรอก มันว่าแม่นหรอก สู้ มันว่าบางอย่างนี่
บ่
ผู้ใด
เพราะกนกธิดาได้ส่งข้อความ
โอ้ ต้องเซ็นเซอร์ชื่อแล้ว ต้องเซ็นเซอร์คำบอกแล้ว
เพราะบินธิดา
อาจจะไม่มีเสียงนะ ตอนที่พูดสื่ออะไรไป ไม่มีเสียงหรอก เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เสร็จมัน เข้าใจอยู่อะ นั่นแหละ สู้กัน ด่านน้ำลดสี อ้าว ด่านนี้แหละ เย้ ด่านสุดท้ายมั้ง ด่านต่อไปเนี่ย ด่านสุดท้ายแล้ว เป็นครั้งแรกเลยอะครับ ที่ได้ผ่านด่าน เออ โอ้ย แหลก ขอโทษที่มันมีความแหลกนะครับ ขอโทษที่มันมีความแหลก ก็ธรรมดานะครับ คอมไม่มี เออ ด่านสุดท้ายแล้วครับ เนี่ย ถ้าผมผ่านผมจะเข้ากลุ่มเกมเลยนะ จะให้ผม แล้วก็ไปเรื่อยๆ ได้ยินเสียงน้ำตก โอเค ดีใจเลยมาถึงนี้แล้ว 3 นิ้วนะตอนนี้เล่น3 นิ้ว ถึงแล้ว ผมก็เล่นตัวผู้หญิงเออ
เพิ่มวานท้ายมันมาแล้วกัน เข้ามาให้ทุกคนแล้วค่อยไปหาเจ้า
ไปเห็น
ทำท่าแม่ที่ล่ะ
มันไม่จับ
น่ะ อันนี้อาซิเมนต์คือแล้ว เย้ เรียบร้อย ได้เงินมาแค่105ว่าผมข้ามด่านไป ของมาเต็มเลยบล็อกทองมา โอ้บล็อกทอง โอเคนะครับ แล้วก็จะไปเข้ากลุ่มอะไรเดี๋ยวผมขอตัดคลิปนะ โอเคนะ เข้ามาตรงปกเนี่ย เป็นผู้สร้างนะ ผู้สร้างเกมอ่ะ กับกลุ่มอ่ะ นั่นแหละ ก็เข้ากลุ่มเข้าไปเลย แล้วมันจะมียศแค่3ยศ จะมียศ3ยศนะครับ เข้าเถอะ เข้าเถอะ เร็ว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 กูจะทำคลิป เออ เข้าไป อือหือ นี่แหละ เกลียดภาษาอังกฤษมาก ผิด โอ้ไม่ไหววัน โอเคแล้วเราก็เข้ากลุ่มแมปวิวว่าโบสแล้วนะครับ แล้วก็เข้ากลุ่มเสร็จแล้วนะบ้าแล้วก็เข้ากลุ่มเสร็จแล้วแล้วก็จะมาอัดต่อนะครับ กูจะกว่าจะกูจะเลือกเสร็จโคตรนานเลยมันเป็นภาษาอังกฤษอีก แต่ก่อนมันเป็นภาษาไทยนะครับ
โอ้สายอันมันขึ้นดู
นะครับเราก็จะ
ปิด
หลัง
โอ้ยข้ามาคลิปอยู่หนี
จะเข้ามาจะกระปากเนี่ย ไปช้าแค่นั้นน่ะ
นะครับ เราก็จะมานี่นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ไม่เป็นไรนะครับ เออ
ห่วย เบ่งจนเจ็บหีอยู่